มาถึงผลิตภัณฑ์ใยอาหารตัวสูตรเฉพาะตัวสุดท้ายของเรานะฮะ เป็นผลิตภัณฑ์ใยอาหารที่จะช่วยสร้างสมดุลไมโครไบโอมให้กับร่างกาย หรือการช่วยสร้างแบคทีเรียชนิดดีในระบบทางเดินอาหารของเรา ให้มีสภาวะแวดล้อมที่เหมาะสม มีสายพันธุ์ที่หลากหลาย ผู้ช่วยให้ร่างกายของเรานะครับ มีระบบภูมิคุ้มกันที่สมบูรณ์ มีระบบการขับถ่ายที่ปกติ แล้วก็ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคนั่นเอง โดยจะมีส่วนประกอบสำคัญที่แตกต่างจากใยอาหาร 2 สูตรแรก แต่ยังคงมี fiber blend หรือว่า fiber matrix เป็นตัวยืนพื้นหลักอยู่ ที่จะช่วยในเรื่องของการดูดซับน้ำตาลในอาหาร เพื่อไม่ให้ร่างกายได้รับพลังงานมากจนเกินไป และที่สำคัญใยอาหารชนิดนี้นะครับ หรือว่าใยอาหารที่ละลายน้ำได้ ก็เป็นแหล่งอาหารของแบคทีเรียชนิดที่ดีอีกด้วย Yeast extract นะฮะจะช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดควบคุมระดับอินซูลินให้สมดุล และกระตุ้นการสร้างภูมิคุ้มกัน Polyphenol Blend นะฮะสารกลุ่มต้านอนุมูลอิสระจากผลไม้กลุ่มเบอร์รี่ จะช่วยในเรื่องของการดูแลสุขภาพของหลอดเลือดและหัวใจ นอกจากนี้นะครับยังมีวิตามินและก็แร่ธาตุที่ครบถ้วนและเหมาะสม ซึ่งจะช่วยในเรื่องของการทำปฏิกิริยาทางเคมีในร่างกาย ให้ทำงานได้อย่างสมดุลนั่นเอง